สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้มากันแบบเหงื่อแตกเลยนะคะ รีบมาถ่ายคันนี้นะคะ ลูกค้าจะถึงแล้วนะคะ ก็อัปเดตให้เลยนะคะ เป็น ดี บี แอล Wildtrak ตัวท็อปสุดขับ สี่ นั่นเอง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นสีเทาดำหล่อๆดุๆนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ เทอร์โบคู่นะคะ เทอร์โบตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กทำงานคู่กันเหมือนที่ลุงบอกไปเลยนะคะ คันนี้นะคะใส่ชุดแต่งด้านหน้ามา F ยี่สิบสอง นะคะ อ่า อันนี้แล้วก็แม็กยางนะคะ เปลี่ยนมาใหม่ทั้งเซตเลยนะคะ คันนี้ก็จะมีความเดิมๆอยู่ด้วย แล้วก็มีความแปลกใหม่เข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าเลยนะคะไปะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเนาะ ด้านหน้าเลย เอฟ ยี่สิบสอง ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ กระจังหน้านะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ แล้วก็ซุ้มล้อสี่ล้อนะคะ ตัวนี้ก็ราคาพอประมาณนะคะ จับต้องได้นะ แล้วตัวตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโทนสีดำลูกค้าเลือกมาแบบให้ดุดันเลยนะคะ แล้วก็ไฟสิวตรงนี้ค่ะ เป็นสีส้มนะ ใช้งานได้จริงๆค่ะ ลูกค้าจะถึงแล้วเลยไม่ได้เอากุญแจมานะคะ FORD ตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถออกแบบเลือกสีได้นะคะ แล้วก็รังผึ้งตรงนี้ค่ะ มากันครบเซตเลยนะคะ ตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของระบายความร้อนนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างที่ลุงบอกไปค่ะ เซ็นเซอร์นะคะจะมีให้ สี่ จุดเลยค่ะ แล้วก็กล่องเรดาร์จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ lane keeping lane steering อะไรทุกอย่างมีครบหมดเลยนะคะ ตรงนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ที่ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นี่นะคะที่ตกแต่งเข้ามานะคะ ครอบเข้าไปทั้งชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีห่วงลากจูงด้านล่างอยู่สองห่วงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะคะ ลืมบอกไปนะคะ ตัวนี้ก็คือท็อปสุดเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตัวนี้ใช้งานเยี่ยมมากๆเลยนะคะ มาค่ะ แม็กและยาง ตัวนี้ค่ะ เป็นตัว เอฟ ยี่สิบสอง นะคะ เข้าชุดกันมาเลยนะคะ ซุ้มล้ออีกสี่ล้อ มา ด้านล่างเลยค่ะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้เสริมหล่อด้วยโตโยต้านะคะ เป็นยางนะคะที่เขาเรียกอะไรนะ พร้อมลุยสายออฟโรดเลยนะคะ แล้วก็แม็กนะคะเป็นของซูดนั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้เลยของแท้เลยนะคะ อันนี้บอกเลยนะคะว่าลูกค้าจับเซ็ตคู่มาแบบถูกใจเซลล์มากๆเลยนะคะ เป็นซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกห้า นะคะ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ยางเดิมแม็กเดิมเขาเป็นขอบ สิบแปด อยู่แล้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ตี turn ไปเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างค่ะเป็นปีกนกแบบอิสระสองชั้นนะคะ ตัวนี้ก็เสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ตัวนี้ก็พละกำลังในการขับขี่สูงมากเลยนะคะ แก้มข้างค่ะเป็น bi-turbo นะคะ แล้วก็บวกกับช่องระบายความร้อนนั่นเอง กระจกนะคะเป็นสีกาไฟนะคะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างตรงเท้านั่นเองนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ ฟิล์มติดเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ก็ smart keyless นะคะ เปิดเปิดประตูได้เลยนะคะ แล้วก็บันไดนะคะ เป็นสี two-tone มาจากโรงงานนะคะ เป็นของ Wildtrak แท้ๆเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนมาจากโรงงานเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มค่ะติดเรียบร้อยเลย เป็นเซรามิกรอบคันเลยนะคะ Roll bar นะคะ sport bar ด้านหลังนะคะ ตอนนี้ก็ลูกค้าอ่าเขาเรียกอะไรนะติดตั้ง roller shutter เพิ่มมาเข้ามานะคะ ตัวนี้จะอยู่คนละส่วนกันนะคะ ลูกค้าถามว่าถ้าสมมติว่าติดอ่า roller shutter ได้ไหมติดได้นะคะ ปกติเลยนะคะ มันอยู่คนละรางกันนะคะ roll bar จะอยู่ด้านบนนะคะ roller shutter จะอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวตัว roll bar นะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กนะคะ สามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ แล้วก็เป็นสี two-tone กับสีกาไฟนั่นเองนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าถูกอกถูกใจแน่นอนเลยนะคะ ช่วงล่างค่ะด้านหลังที่ลุงบอกไปนะคะ เป็นแหนบเรียงเส้นกันนะคะอ่าแล้วก็บันไดท้ายค่ะ ตัวนี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็มาด้านท้ายเลยค่ะ ขับสี่นะคะสัญลักษณ์โลโก้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ อ่ะแล้วก็กันชนท้ายมีมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีกาไฟค่ะอ่ะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม นะคะ แล้วก็ปั๊ม Ranger นะคะ ฝาท้ายนะคะเป็น roller shutter ที่ลุงบอกไปนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วแบบตัวนี้มีรับประกันให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวรถรอบรถอีกหนึ่งคันเลยค่ะ blind spot บอกไปยังๆเลยนะคะ blind spot อยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถดูท้ายรถได้นะคะ แล้วก็เราจะมีตรงที่กระจกนะคะ นี่ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ เป็น blind spot ที่ใช้เวลารถเข้าใกล้หรือว่ามอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ค่ะ หรือว่าระยะอันตรายนะคะ จะมีไฟสีส้มนะคะ แจ้งเตือนอยู่ที่ตรงกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งเลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวลุงจะจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ